ลูกของเขาที่เขาขนาบข้างชัยวรมันที่เจ็ดไปทุกคนทุกแห่งเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีคนโปรดปรานบ้างล่ะ ชัยวรมันที่เจ็ดนี่ยังไม่บอกเลยว่าตนว่าไอ้ชัยวรมันที่แปดนี้เป็นลูกบุญธรรมแต่ไอ้นี้มันเสนอก่อนแล้ว บอกว่าเขานี่แหละ เป็นลูกของชัยวรมันที่เจ็ด ทีนี้บางครั้งเนี่ย พี่น้องใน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 เมืองพระนครเนี่ยก็เรียกมันมาด่านะ บอกว่า ผู้ใหญ่เขากำลังสนทนาธรรมกัน อย่าไปสอดอย่าไปเสนอหน้า ถ้าจะเสนอหน้าหรือจะนี่ก็อยู่ในใครมันอยู่นอกวัง หรือออกไปตามสถานที่ต่างๆตามหัวเมืองต่างๆเขาให้ไปได้ ไอพี่น้อง ของเมืองพระนครนี่ก็เลยเรียกไอ้นี้มาด่า บางทีพอมันด่ามันมากๆมันก็หนีหายไปนะ มันบอกว่ามันไม่อยากมาแล้ว มันฝืนมันฝืนความรู้สึกไม่ได้ แต่พ่อของมันนี่ก็พยายามบีบบังคับให้มันเนี่ยมาเรียนรู้ว่าการที่จะทำให้คนทั้งเมืองรักใคร่เอ็นดูเนี่ย มันต้องมีอะไรเป็นเคล็ดลับ ไอ้นี่ไอ้ชัยวรมันที่แปดนี่ก็ทำตัวอีเขานี่ทำตัวมันกล่าวติดเลยนะ ไปที่ไหนมันก็จะนั่งคือกัน เวลามันเวลาเวลาทำชัยวรมันที่เจ็ดนั่งยังไงไอ้ไอ้ตัวนี้มันก็นั่งคือกันนะ แต่ว่าตัวมันเล็กมันผอมมันไม่อ้วนมันชัยวรมันที่เจ็ด ชัยวรมันที่เจ็ดท่านสูง คนในสมัยนั้นสูงกับสองเมตรนึงนะ เพราะคนโบราณนี่มันอุใหญ่นะ ท่านจะอ้วน แต่ว่าพ่อของท่านน่ะสูงสูง ไม่อ้วน มีแต่กระดูกกระดูกแต่ว่าเป็นคนใหญ่ แต่ทีนี้ ลูกก็เลยคาบข่าวไปบอกว่าวันทั้งวันเนี่ย หลังจากที่ประชุมอำมาตย์ทั้งหลายแล้วเนี่ย เห็นแต่ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยขึ้นไปบนเขาพนมบาเค็ง ไปนั่งสมาธิ นครธมก็ไม่นั่ง นครวัดก็ไม่นั่งแต่ขึ้นไปนั่งอยู่บนเขาพนมบาเค็ง ไปนั่งตีสามถึงลงมา บางทีสี่ทุ่มขึ้นไป ตีสามตีสี่ถึงลงมา แต่ทีนี้ เขาพนมบาเค็งเนี่ยมาก่อนมันไม่ค่อยมีต้นไม้ มองไปตรงไหนก็เห็นแต่เมือง ก็เลยทำให้ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยท่านโปรดปรานเขาพนมบาเคงเนี่ยมากที่สุด เพราะอยู่กลางเมืองพระนคร ต้นไม้ก็ไม่ได้มีมากอย่างก็เท่าทุกวันนี่ดอกต้นยางอะไรนึงมันไม่ค่อยมีหรอก มีอยู่วันหนึ่ง ช่วงนั้น มันเป็นช่วงที่พ่อของชัยวรมันที่เจ็ดนี่เริ่มอายุมากแล้วล่ะ ก็อยากจะกำจัดชัยวรมันที่เจ็ดนี่ให้สิ้นซาก เพื่อต้องการเพราะว่าลูกตนเองเนี่ย ที่วางฐานมาอย่างแน่นหนาแล้วแหละ เรียนรู้ทุกอย่างได้แล้วแหละ จะให้ขึ้นครองบัลลังก์แทน ก็เลย ให้ลูกน้องเนี่ยไปติดต่อ เขาเรียกว่า คนเถื่อนเขาเรียกชาวป่าเนี่ยชาวเลเนี่ยกลุ่มหนึ่ง เข้ามาอยู่ในเมือง แล้วก็ตามชุมชนต่างๆ แล้วก็มาบอกวิธีว่าเขาจ้างมาเพื่ออะไร มันก็มีอยู่ทุกรูปแบบหนึ่งปล้นสะดม ก่อกวน ชาวไร่ชาวนาเนี่ยทำการค้งการค้า ให้ไปดักปล้น ปล้นอย่างเดียวเลย แต่ปล้นแล้วเขาไม่เอาเงินนะปล้นแล้วก็เอาไปใช้เองเลย แต่ว่าพวกนี้ก็จะให้เงินบ้าง ทีนี้ในที่สุดพอปล้นมากๆเข้า ไอ้ทหารก็ดีแม่ทัพก็ดี ก็เลยมารายงานชัยวรมันที่เจ็ดว่าอู้ตอนนี้ช่วงนี้น่ะโจรมันปล้นมาก มันไม่มีความสุขเหมือนแต่ก่อน หรือว่าอำนาจวาสนาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้นท่านจะเสื่อมอำนาจแล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ย ผมว่าอีกไม่นานก็จะก่อกบฏแหละกลางเมืองแน่นอน ทางที่ดีให้ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยสละราชบัลลังก์ซะเถอะ ให้กับชัยวรมันที่แปดอย่ามันยังตัวเล็กน้อยอยู่เนี่ยขึ้นครองบัลลังก์ ทีนี้ชัยวรมันที่เจ็ดท่านพิจารณาดูแล้วนะท่านเป็นคนที่มีสติปัญญามากแต่เป็นคนที่ คือทำตัวเนียนน่ะ ก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลา เขายังต้องเรียนรู้อะไรอีกมาก วัยของเขานั้นเนี่ย ยังไม่เหมาะสมที่จะมาเป็นกษัตริย์ในตอนนี้หรอก ให้ไปบอกเขาก่อนไปบอกว่า บัลลังก์เนี่ยยังไงเราก็ไม่เอาไปหรอกเราทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละ แต่ว่าช่วงนี้ แผ่นดินนี้ยังต้องการเราอยู่ จากนั้นเป็นต้นมาชัยวรมันที่เจ็ดนี่ก็ระดมทุนใหญ่โตมโหฬารอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการไปติดสินน้ำใจของพ่อของไอ้ชัยวรมันที่แปด โดยการไปสร้างปราสาทบันเตียชมายให้ใหญ่หลังใหญ่เลยอ่ะเพราะวังของเขามันอยู่ตรงโน้น แต่เกาะแกนี้เนี่ยไม่ค่อยได้สร้างเพราะถือว่าเจ้าเมืองเกาะแกนี้เนี่ย คือเป็นคนที่สมถะ ยอมรับว่าตนเองเนี่ยไม่มีวาสนา แต่เจ้าเมือง บันเตียชมายนี้เนี่ย เขาถือกฎมนเทียนบานเป็นใหญ่ ราชวงศ์จะดูได้ จะต้องเคารพกฎมนเทียนบาน คือหนึ่งพ่อลูก จะไม่ขึ้นบัลลังก์ซ่อนกัน เกินสองคน แต่ทีนี้ชัยวรมันที่หกขึ้น ซึ่งเป็นพ่อ ขึ้นแล้วก็จะต้องให้อานี่ขึ้นต่อห้ามลูกชายเนี่ยขึ้น แต่ปรากฏว่าอาสองคนนี้เนี่ยบุญวาสนาไม่ถึง ทหารไม่เชียร์ ให้ขึ้น บางทีเขาก็ไปคิดว่า ทำไมถึงทหารนี้เนี่ยถึงไม่อยากให้ เจ้าทมพ่อของชัยวรมันที่แปดเนี่ยขึ้น เพราะว่าหนึ่ง มันไม่จบ มันจะต้องไปทะเลาะกันกับไอ้ห้าหัวเมือง ที่อยู่ประเทศลาว เพราะว่าไอ้ห้าหัวเมืองนี้เนี่ย มันยอมแพ้เพราะว่ามันเกิดอาเพศ แต่ถ้าว่ากษัตริย์คนใด ที่ไม่ใช่วรชัยวรมันที่เจ็ดขึ้นครองราชย์ ความอาเพศจะไม่เกิดขึ้นกับไอ้ห้าหัวเมือง ดีไม่ดี ไอ้ประเทศเวียดนามมันก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงในการวางวางกลยุทธ์การรบให้ ทหารก็เลยบอกว่า ถ้าถึงวันถ้าถึงท่านขึ้น มันก็ไม่จบ และอีกอย่างหนึ่ง บัลลังก์ก็ยังอยู่ในตระกูลของวรมันอยู่ ทำไมท่านถึงจะต้องกระแนะกระแหนงพี่น้องด้วยหลานในไส้ด้วย ปรากฏขึ้นมาว่า
นั่ง
พ่อของชัยวรมันที่แปดนี้ก็เลยเรียกร้องอยากจะให้ทหารเนี่ยเห็นใจว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะก็ขอให้ได้นั่งบัลลังก์หน่อยเถอะ ให้คนเนี่ยได้กล่าวขาน เขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะนั่งเนี่ย มันก็นั่งได้ ก็คือนั่งในฐานะเจ้าเมือง เฮ้ยเจ้าเมืองกูก็ยังอยู่ใต้อำนาจคนอยู่ดีนั่นแหละวะ กูยังไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ทหารก็เลยบอกว่า ถ้าท่านนั่ง ถ้าสงครามมาประชิดติดตัว แล้วท่านจะออกรบ พร้อมกับพวกผมหรือไม่ ไอ้เจ้านั่นก็บอกว่าโอ้ย มึงก็ไปรบแทนกูก็ได้เด ก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมก็ตายเพื่อท่านเด เออมึงตายมึงก็ได้เกียรติยศลูกเมียมึงกูก็ยังต้อง ทรงสวยยังต้องดูแลอยู่มึงจะคิดมากทำไม ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่า ทหารทุกคนเนี่ย พอแต่รู้เรื่องราวอย่างนี้แล้ว เขาก็เลยบอกว่า เขาไม่ยินดีให้พ่อของชัยวรมันที่แปดเนี่ยขึ้นบัลลังก์ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าขึ้นปั๊บตัวเองต้องไปตาย แต่มันตายในขณะที่ตนเองยังไม่พร้อมที่จะตายมันก็คนโง่นะสิ ไม่เอา ที่พวกนี้ก็เลยไม่สนับสนุนให้ชัยวรมันที่ ให้เจ้าทมนี้ขึ้นครองบัลลังก์ ชัยวรมะทีนี้พ่อของเจ้า เจ้าทมนี้ก็เลยไปพึ่งพาอาศัย ฤาษีทั้งหลาย ที่เขาเนี่ยเกลี้ยกล่อมไม่ได้ เงินก็ซื้อไม่ได้ ก็เลยไปเริ่มไปเริ่มเริ่มไปใช้ไสยศาสตร์เวทมนต์ ทำทีนี้ไสยศาสตร์เวทมนต์นี่คืออะไร ก็ไปจ้างไอ้พวกอยังที่เล่าแหละ จ้างไอ้พวก เขาเรียกว่าชนเผ่าหนึ่ง มันมาปลุกระดม ในขณะที่มันปลุกระดมนี้เนี่ย มันก็จะปลุกอยู่ตลอด แต่ทีนี้มันได้เวทมนต์ได้คาถาได้ความ ได้มายาต่างๆเนี่ยจากฤาษีชีไพร ก็เลยเป็นเหตุทำให้มันไปพูดจาอะไรต่างๆมันก็เลยเกิดเป็นมันก็เลยได้พรรคพวกมันมามากมาเยอะเลยล่ะมาเยอะ พอมากมากมามากเหลือมากมากเหลือมากขึ้นมา ชัยวรมันที่เจ็ดนี่ท่านก็เร่งสร้างบารมีคือเร่งสร้างปราสาทหินให้เต็มที่เลย เพื่อให้มันเสร็จ ทันเวลาที่ว่าท่านจะสวรรคต สุโขทัย กำแพงเพชร กาญ สกลนคร ท่านเดินทางตรวจเยี่ยมพระสกนิกรทั้งหมด ให้ความสุข ให้รอยยิ้ม อะไรที่ไม่เคยพูด อะไรที่ไม่เคยให้ ชัยวรมันที่เจ็ดนี่ให้ทั้งหมด จนเป็นเหตุทำให้ชาวเมืองทั้งหลายนี้เนี่ย กราบไหว้บูชา ศรัทธาท่านนั้นเนี่ย เป็นเทพเจ้าในดวงใจ แต่มาในระยะหลังๆนี้เนี่ย ท่านทนทุกข์ทรมานอยู่กันกับ อยากจะเห็นปราสาทเนี่ย เซตให้ทันก่อนที่ท่านจะสิ้นอายุไขนี่ ปราสาทของท่านนี่เยอะใหญ่ สะพาน อะไรต่างๆนี่เยอะแยะไปหมด เยอะมาก แต่พอมาในระยะหลังๆนี้นี่ พอร่างกายของท่านจะไปไม่รอดขึ้นมา มันเหมือนกับว่าท่านนี่ปลงแล้วก็วางมือ ทีนี้ทีนี้พ่อของชัยวรมันที่พี่น้องทั้งหมดเนี่ย ก็เลยแต่งขัน มาขอให้ท่านนั้นเนี่ยสละราชบัลลังก์ เพราะว่าชัยวรมันที่แปดนี้เริ่มใหญ่แล้ว คือเริ่มเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วแหละ พอสละราชบัลลังก์ ขึ้นมา แล้วก็ขอร้องให้ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย คือลด ทหารที่มาจากเมืองเสียมกุ๊กทั้งหมดเนี่ยอย่าให้เข้าไป อารักขาชัยวรมันที่เจ็ด คือพี่น้องในราชสำนักเนี่ยในสำนักใหญ่เนี่ย ไม่ไว้ใจทหารซึ่ง รับมาใหม่ เพราะว่าทหารบางคนแปรพักแล้ว ทหารใหม่ที่รับอยู่ก็นู่นเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่ไว้ไว้ใจแล้วล่ะ ก็เลยบอกชัยวรมันที่เจ็ดว่า ให้เรียกทหารเมืองเสียมกุ๊กเนี่ยทั้งหมดเนี่ย คัดตัวดีๆเนี่ย ไปอารักขาชัยวรมันที่เจ็ด ทั่วทุกสถานที่ให้ชัยไปทั้งหมด แต่ก็ปรากฏขึ้นมาว่าบัลลังก์ชัยวรมันที่เจ็ดก็ไปแย่งเขามา เขาด่าสาปแช่งชิงชังอะไรต่างๆ ท่านก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย บวกกับฤาษีใช้ไสยศาสตร์เวทมนต์ ทำให้ชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ย พูดไม่ออก และก็ไม่ยอมเรียกให้ชัยให้ทหารเนี่ย ทั้งฝั่งนี้เนี่ย ไปเป็นทหาร คู่บารมี และต่อจากนั้นเนี่ยทหารมันก็ต้องมีเพิ่ม ไอ้คนแก่กับปลดวางไอ้ตัวใหม่ก็ต้องขึ้นมา จากนั้น ชัยวรมันที่แปดนี้นี่ยังไม่เป็นกษัตริย์แต่ว่าเรียนรู้การปกครองคน ก็เลยไปบอกพ่อว่า ได้โอกาสแล้วแหละ ที่เราจะเปลี่ยนฐานอำนาจ เอาคนของเราขึ้นมากลุ่มอำนาจทุกกระทรวง ทุกทุกกองทัพทั้งหมด จากนั้นวันเวลาแห่งแห่ง แห่งความว่าอวสานก็มาถึง ก็ปรากฏขึ้นมาว่าทุกกระทรวงนี้นี่ ล้วนแล้วแต่เป็นคนของพ่อชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ยเป็นคนกุมอำนาจเอาไว้ทั้งหมด แต่ถามว่าข้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยข้าจะตายเนี่ยข้า ถ้าข้าตายยังไงก็ตาย แต่ฤาษีนี่นะ กำชับเอาไว้ว่า เพียงแค่เลือดหยดเดียว ถ้าของชัยวรมันที่เจ็ดออกเมื่อไหร่ นั่นคือความหายนะของบุคคลผู้วางแผน และก็เตรียมลงล่มสลายได้เลย แผ่นดินมันจะสูบธรณีมันจะหวั่นไหว แล้วฤาษีที่มีอิทธิปาฏิหาริย์ในครั้งนั้นเนี่ย จะมากมายขนาดไหนก็ช่าง ไม่มีวันที่จะต้านพลังบารมีของอโลวะกิเตศวรได้ จนวันหนึ่งชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ย ตัวท่านเองนี้เนี่ย ก็เลย เหมือนก็คล้ายๆว่าอยู่อย่างเดียวดายอ่ะ ทหารที่เคยร่วมจงรักภักดีก็เริ่มแก่ ไอในราชสำนักมันก็มีแต่พวกผู้หญิงกันมากผู้ชายไม่มี จากนั้นเป็นต้นมา ทั้งแม่ครัวทั้งอาหงอาหารเนี่ย <coughs> เขาก็เลย กีดกัน เขาอยากจะเอาชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยไปดูแลอุปถาก มันก็มีสนมอยู่บางคน ที่แปลพัก เพราะชั่วชีวิตหนึ่งไม่เคยได้แตะต้องเนื้อตัวของชัยวรมันที่เจ็ด แต่อยู่ในฐานะของ สนมที่ ชัยวรมันที่เจ็ดให้อยู่แบบ เป็นคำว่าข้าทาสบริวาร ทีนี้การเขาเรียกการเป่าหูการปลุกระดม หลายๆอย่าง ก็เลยทำให้สนมบางคนเนี่ย พอพิจารณาไปพิจารณามา เออมันใช่ เราไม่ได้รับการดูแลเชิดชูเอาใจใส่เท่าที่ควร บางคนก็ไปเรียกไปบอกพ่อว่า มันไม่ดีเท่าที่ควร บางทีพ่อเขาก็เลยกลายมาบางคนก็กลายมาเป็นนกสองหัว บางคนก็ถูก เกลี้ยกล่อมให้เป็นพรรคพวกของ เจ้าทมกับเจ้า เจ้าทมกับพ่อกับลูกชาย ทีนี้ หลังจากนั้นนี่หลังจากชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยมาเยี่ยมหลวงพ่อตอนสร้างพนมรุ้งเสร็จปั๊บ ท่านก็เดินตรวจประสบนิกรของท่านเนี่ยสามเดือน พอกลับไปได้ไม่นานมั้ง ท่านก็ไปชวนนัก พอไปชวนนักขึ้นมาอีกคราวนี้เนี่ย ท่านก็เป็นห่วงว่า ปราสาทในประเทศไทยเนี่ย จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ ทีนี้บังเอิญว่า มีคน ซึ่งมันก็เป็นนกสองมันไม่ได้เป็นนกสองหัวหรอก มันก็คาบข่าวมาบอกหลวงพ่อว่า ถ้าหลังจากชัยวรมันที่เจ็ดสวรรคตเมื่อไหร่ มันจะตัดเมืองเมืองเขาเรียกว่าตัดเมืองพิมายทั้งหมดออกไป จะไม่ขอรับเลี้ยง จะไม่ขอส่งสวยให้กับ เมืองพิมายอีกต่อไป มันจะเอาปัจจัยเงินทองที่มันเคยส่งสวยนี่เนี่ย เอาไปฟูมฟักทหารที่เคย ที่มันซื้อตั๋วมาเนี่ย ให้บ้านให้ช่องให้ที่ให้ทางให้อำนาจวาสนา เพราะว่ามันจะเป็นฐานในการขึ้นครองอำนาจ ที่นี่ปัจจัยเงินทองที่เคยส่งให้กับเมืองพิมายเนี่ย เมืองพิมายนำไปใช้อะไร นำไปว่าจ้าง ให้ช่างนี้เนี่ย ต่อเติมปราสาทหินให้ถึงยอดให้ได้ ปรากฏขึ้นมาว่า พอแต่ชัยวรมันที่เจ็ดท่านเริ่มประชวรหูตาฟ้าฟาง เดินไปนะเดินเดินเหินไปไหนไม่ได้แล้ว ท่านก็เลยไม่ได้ ไม่ได้สั่งโดยมือของตัวเอง จากนั้นนี่มันก็เลยตัด ตัดเงินช่วยเหลือ แล้วก็ห้าม คือไม่ให้เมืองหลวง มาเมืองพิมาย แต่ก็ห้ามคนพิมายไปในเมืองหลวง เพราะอะไรเหรอ เพราะว่า คนเมืองพิมายนี้เนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์ ต่อชัยวรมันที่แปด แต่ว่ามีผลประโยชน์กับชัยวรมันที่เจ็ด พอถึงวันหนึ่ง ฤาษีเนี่ยท่านก็เลยเรียกทางนี้ไปหา ท่านก็เลยบอกว่า อีกไม่นานหรอก พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดจะสวรรคตแล้ว หลังจากที่ท่านสวรรคตเนี่ย แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ บัลลังก์นี้จะสั่นคลอน ไอ้ที่ว่าเขาลงทุนกับอำมาตย์ทหารเสนาบดี จะสูญเปล่า เพราะว่ามันจะมีการล่างเผ่าพันธุ์เป็นการฆ่าล้างโคตรแบบยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะว่า ไอ้ที่ว่าแผ่นดินนี้เนี่ยเขาสงบร่มเย็นไม่มีภัยพิบัติเนี่ย เพราะว่าแผ่นดินนี้เนี่ย ต้องการอยากจะบูชาคุณธรรมของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ย ชั่วชีวิต เขาจะไม่ให้เขาจะไม่ให้สงครามเกิด ถ้าเกิดได้ก็เกิดไปตามเหตุตามปัจจัยเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ให้เกิดมาก เพราะเขาไม่ให้แผ่นดินนี้ แผ่นดินนี้ทุกตารางนิ้วเนี่ย เขาจะทำการสักการะบูชาพระโพธิสัตว์เป็นครั้งสุดท้าย เนี่ย ฤาษีท่านก็เลยเรียกทางนี้ว่า ถ้าเป็นไปได้อะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานเนี่ย อย่าเกิดบนแผ่นดินพระนครเลย เพราะว่ามันไม่มีความสุข เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว มันจะตอนมันมันจะเป็นเหลือจากนี้มันจะมีแต่เป็นมันจะมีแต่แรงอาฆาตแรงพยาบาทแรงชิงชัง ไอ้ที่ว่าเห็นเห็นอยู่อย่างนี้เนี่ย เพราะฟ้าดินเนี่ยเกรงใจชัยวรมันที่เจ็ด แต่ถ้าหลังไซชัยวรมันที่เจ็ดสวรรคตลงไปเนี่ย ทุกอย่าง จะถูกหักล้างจองผลาญจองเวรจองกรรมกันตายกันแบบไม่มีที่สิ้นสุด และจะเป็นการแบบฆ่าล้างโคตรฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลย เพราะ คนชั่ว คนขายตัวนกสองหัว ผู้หญิงเพศยา ชายกับกรอก จะถูกซับจะถูกห้ำหั่นเป็นชิ้นๆให้สมกับที่ว่า ตอบแทนพระโพธิสัตว์นี้เนี่ย ด้วยความเจ็บปวด